สวัสดีค่ะคุณกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะมา reaction AB6IX comeback อีกแล้ว
หลังจาก AB6IX เพิ่ง comeback เมื่อตอนประมาณต้นปีที่ผ่านมาใช่ปะ
จะบอกว่าการ comeback ครั้งนั้นกับเพลง Answer เนี่ย ก็เป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ในอีกรูปแบบหนึ่งของ AB6IX
เพราะว่าตอนแรกที่ AB6IX ปล่อยเพลงเดบิวต์มากับเพลง Beat
รู้สึกว่าเพลง Beat มันมีความรู้สึกเท่ๆ cool ๆ comeback ที่ 2 กับเพลง Blind for Love เนี่ย อัปเกรดดีกรีความแซ่บเพิ่มเข้ามา แต่กลิ่นอายยังเหลือเพลงเดบิวต์อยู่
ซึ่งเราชอบสองเพลงแรกมาก แต่การ comeback ครั้งที่ 3 มันเป็นการเปลี่ยนกับลุคปุ๊บ
เป็นลุค The Answer ก็คือออกมาแบบสนุกสนานแบบ teenage เลย มีการเปลี่ยนภาพลักษณ์อีก feel หนึ่งที่แบบว่า เฮ้ย น้องๆก็ทำได้ดีนะกับเพลง Answer
แต่การ comeback ครั้งนี้กลับมาครั้งที่ 4 วูบย้อนกลับไปตอน Blind for Love เธอ
เซ็กซี่ดีกรีความเซ็กซี่แบบพุ่งขึ้นมา3ระดับ4เลยเธอ พอดูจากภาพโปรโมทดงฮยอน อุง แล้วก็อูจิน
สามคนก็คือซิกแพคแน่นอกแน่น
แต่น้องเดวีก็คือเพิ่มระดับมาแล้วนะจ๊ะ
น้องก็จะพูดแบบว่าฉันไม่ใช่แบบว่าสายหวานแล้วนะแอบแซ่บแอบเท่นี่ฉันก็ทำได้เหมือนกัน
ภาพรวมปกก็เนี้ยเลยเธอเท่มาก มารอบนี้งานยูนิฟอร์มก็มา งานเครื่องแบบก็มา องค์ชายฝ่าบาท มาหมดเธอคือดีมาก ตอนดู teaser แรกกลิ่นอายทำให้ฉันนึกถึงใครปะ After School น้องๆบางคนงง After School คือใคร
After School คือวง girl group ที่อยู่ในยุคที่พี่แบบว่ายังแบบว่าเป็นติ่งๆสมัยนั้นอยู่คอนเซ็ปต์คือสาวเท่สาวเปรี้ยวสาวนางแบบสาวเปรี้ยวจี๊ดอยู่ในวงเดียวเลยไว้วันหลังเราจะมา reply วง After School กันเนาะ
แต่วันนี้เรามาพูดถึง AB6IX ดีกว่า เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ามาฟังเพลงใหม่ของ AB6IX กันดีกว่าเธอมาดีกว่าค่ะ เนี่ยที่บอกว่าแบบ feel กลิ่นอายเหมือนตอน After School คือตอนฉากตีกลองแล้วมีชุดแบบ ชุดเขาเรียกว่าชุดวงโยอะวงโยธวาทิตอะแบบ มันดูมีความแบบเฮิ่มๆอะ แต่คอนเซ็ปต์แบบนี้ก็จริงๆนะห่างหายไปนานมากนะโอ้ intro มาก็แบบ โอ้ยเดวีลูกเท่มาก บอกเลยว่าเดวีมารอบเนี้ยไม่ผิดหวัง อูจินก็เท่ คือเดวีจะบอกว่าแม่ครับผมก็เท่ได้เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เมื่อกี้คือแบบ compact คือดีมาก เฮ้ย ดงยอนผมทองก็แบบกรี๊ดอ่ะอ๋อเผื่อใครยังไม่รู้ main ในวงนี้ก็คือดงยอนนะชอบมากน้องดงหล่อมาก โอ้ยน้องอู อูจิน โอ้ แซ่บเวอร์โชว์กล้ามเลยลูก อุ้ยชอบชุดแบบเนี่ยสีแดงเนี่ย โอ้ ดงยอนหล่อมาก ราทาทาทานะ เจอ คำแกนี้คำแกนี้ เออ โอ้ยลูกชี้นะกันนักรวมมาก อุ้ยหวีเท่มาก อุ้ยผิดคาดมากหวีคือเท่ได้นะลูก แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ไม่หวานแล้วนะจ๊ะ โอ้ยดงยอนเท่มาก โอ้ยการดงยอน เธอ เซ็กซี่ขั้นสุดอะ พลิกแบบ อันเซอร์แบบ หวานหวานแบ๊วๆแบบ teenage อะพอมาเพลงนี้คือแบบ โอ้ยพุ่งกระฉูดตลอดแตกปุ้งเลยอะ ไฟฟ้าช็อตเลยจ้ะ เพราะความร้อนนี้มันร้อนมาก แกะ มีคำแกะเลย แต่รู้สึกว่าจังหวะเพลงมันเยอะไปเนาะตอนท่อนฮุกอะที่มันเป็นเหมือนจะเป็นฮุกอะท่อนร้องมันน้อยไปหน่อยแบบเน้นดนตรีเน้นแบบความอลังในการเต้นอะเนาะ วิฉากที่หล่อมาก ที่เป็นแบบ ชุดนักดาบอะแล้วก็เป็นผมขาวชุดขาวเมื่อกี้แสงสวยมาก เนี่ยเป็นแบบเพลงนี้ออกแนวแบบเน้น perform อะเน้นโชว์อะ ตอนขึ้น Live นี่คือจะมีแบบ แดนเซอร์เยอะขนาดนี้ไหมเนี่ย backup เนี่ย เฮ้ยเท่ ได้อยู่นะ
โอ้ยได้อยู่นะเธอ
ไม่ผิดหวังนะ ถึงท่อนฮุกอ่ะมันจะเน้นดนตรีเน้น perform มากไปหน่อยอ่ะแต่ก็คือมันก็คือเขิมนะ มันก็ทำให้รู้สึกว่าอินด้วยสุขด้วยตามอ่ะแต่เสียดายถ้าสมมติว่ามีความใส่เอกลักษณ์ของ AB6IX ที่แบบท่อนฮุกจะมีความแบบร้อนหูแล้วแบบห่ำเพลงตามได้ เข้าไปในเพลงนี้ด้วยตอนท่อนฮุกนะรับรองเพลงนี้เพลงหนึ่งที่เป็น masterpiece ของ AB6IX เลยแหละ แล้วก็ความหล่อทุกคนคือพุ่งประหลอดแตกมาก ไม่น่าเชื่อว่า comeback แค่ครั้งที่4
เซ็กซี่ sex appeal เริ่มโชว์ six pack โชว์กล้ามอกกล้ามท้องแล้วเธอ
มี4คน3คนโชว์ขั้นสุดขั้นสุดจริงๆ ถ้าน้องหวีโชว์ด้วยนี่คือจะลองกรีดแล้วนะ
ฉันยังห่วงลูกอยู่แค่เท่ประมาณเนี้ยแม่พอแล้ว
ก็ถือว่าเพลงนี้ความหล่อความเท่ความเพลงความเต้นท่าเต้นท่าชุด MV ฉากอลัง
เอาดีๆนะ ต้องฟังอีกแล้ว เพลงนี้ก็คือเป็นเพลงนี้ต้องแนะนำว่า AB6IX เพลงนี้ต้องฟังเธอ
หลังจากจบคลิปเรา reaction เสร็จปุ๊บ เปิดเพลง AB6IX ฟังเลยเธอรับรองเธอจะรู้สึกความกระชุ่มกระชวยจิตใจ เพราะเด็กๆพวกนี้คือแบบเก่งกันทุกคนจริงๆเธอ ไม่ผิดหวังจริงๆเธอตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามช่องเราแล้วก็คลิปหน้าจะ reaction วันไหนเลยติดตามตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะฝาก AB6IX ด้วยนะ
AB6 Solid.